วันนี้โค้ชบีจะมาแชร์หนึ่งเทคนิคนะครับที่ทำให้โค้ชบีเปลี่ยนจากพ่อค้าตลาดนัดกลายมาเป็นอายุน้อยร้อยล้านได้ภายในระยะเวลาไม่เกิน สอง ปี หนึ่งในเทคนิคนั้นก็คือการที่คุณสามารถรับของจากแหล่งผลิตได้ด้วยตัวคุณเอง เคล็ดลับนี้นะครับบอกเลยไม่มีใครเขาอยากบอกคุณหรอก เพราะว่าถ้าเกิดเขาบอกแหล่งผลิตคุณ เขาบอกโรงงานคุณนั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสไปแย่งอาชีพเขาได้ เพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งนี้จะเป็นความลับมาก แต่โค้ชบีต้องขอบคุณตัวเองเมื่อ เก้า ปีที่แล้วโค้ชบีปะติดปะต่อความรู้เหล่านี้นะครับด้วยตัวเองด้วยการบินมาจีนผิดผิดถูกถูกหลายรอบจนมาพบว่าวิธีการที่เขามาหาแหล่งผลิตจากประเทศจีนด้วยตัวเองนั้นเนี่ยเขาทำกันยังไงเขามาที่ตลาดไหนเขามาที่เมืองไหน มาถูกเมืองยังไม่พอนะ ต้องมาให้ถูกตลาดด้วย และวันนี้ครับโค้ชบีทำสำเร็จแบบนั้นมาแล้วครับ เปลี่ยนตัวเองได้ภายในระยะเวลาไม่เกิน สอง ปี วันนี้โค้ชบีมีข่าวดีมาบอกพวกคุณ ถ้าเกิดคุณอยากเป็นแบบโค้ชบีอยากเปลี่ยนจากคนธรรมดากลายมาเป็นอายุน้อยร้อยล้าน อยากเปลี่ยนจากมนุษย์เงินเดือนธรรมดากลายมาเป็นอายุน้อยร้อยล้าน คุณต้องรู้ความลับข้อนี้ คือความลับของการเข้าถึงแหล่งผลิตหรือร้านขายส่งจากต้นทางด้วยตัวคุณเองไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง เพราะพ่อค้าคนกลางเขาจะมากินกำไรคุณ คุณลองคิดดูนะ ถ้าเกิดกำไรส่วนนั้นที่จะต้องให้พ่อค้าคนกลาง กลายเป็นว่าคุณได้ไปเต็มๆ แล้วคุณอาจจะลดส่วนลดเพิ่มให้ลูกค้าอีกนิดหน่อย คุณจะมีกำไรเพิ่มมากขึ้นอีกขนาดไหน วันนี้โค้ชบีสอนวิธีการแบบนั้นกับคุณด้วยการจัดเป็นทัวร์ การสอนของโค้ชบีสอนในเชิงปฏิบัติ คือจัดเป็นทัวร์ให้คุณเดินทางมาที่แหล่งผลิตที่กวางเจาด้วยตัวคุณเองเลย ซึ่งโค้ชบีจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ เราเดินทางออกจากกรุงเทพวันที่ ยี่สิบแปด แล้วกลับที่ประเทศไทยวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ใครสนใจอยากมาทัวร์หาแหล่งผลิตจากโรงงานด้วยตัวคุณเอง แบบที่โค้ชบีทำเมื่อ เก้า ปีที่แล้วนะครับ วันนี้โค้ชบีจัดเป็นทัวร์สำเร็จรูปให้คุณแล้ว มีไกด์ประกบคุณตัวต่อตัว ไม่เดินรวมปนกับคนอื่นเลยนะครับ ถ้าสนใจรายละเอียดอยากมาทัวร์นี้กับโค้ชบีนะครับ ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินเพิ่มเติมได้เลย โค้ชบีขอเรียกทัวร์นี้ว่าทัวร์เปลี่ยนชีวิตก็แล้วกันนะครับผม ถ้าสนใจทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์